ปี 2526 จน 40 ก็ใช้เวลา 10 กว่าปี ตอนนั้นก็เป็นหนุ่มใหญ่เลยล่ะก็มีครอบครัวแล้วนะครับระยะเวลา20 กว่าปีตรงนั้นคือระยะเวลาที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยกับโอกาสที่ได้นะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ พอหลังจากที่เราหลงตัวเองเราลืมตัวกล้าลงทุนกล้ากู้หนี้ยืมสินกล้าไปยื่นคือเขียนโครงการยื่นซองประมูลงานแล้วก็เขียนโครงการกู้หนี้ยืมสินกับธนาคาร แต่พอมาหลังจาก 2540 นั่นแหละ ผมเชื่อว่าคือในห้องนี้หลายคนก็ได้ผ่านชีวิตในปี 40 ก็เรียกว่าเศรษฐกิจฟองสบู่แตกทุกคนรู้ไหมว่าวันนั้นน่ะคือมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าคือเงินบาทลอยตัวแล้วก็เป็นช่วงที่ ไฟแนนซ์58ไฟแนนซ์6แบงก์โดยประมาณแล้วก็บริษัทเอกชนน่ะล้มละลายกันเยอะเลยก็เหตุผลก็คือมันเงินก็เรียกเงินบาทลอยอ่อนตัวเลยทำให้ ทุกอย่างเศรษฐกิจมันย่ำแย่ไปหมดเลยนะครับบริษัทผมบริษัทพี่ชายผมที่เราทำกันก็เหมือนกันครับมันก็เจอปัญหาวิกฤตเพราะอะไรเพราะเราใช้เงินส่วนใหญ่เป็นเงินธนาคารแต่ธนาคารเขาปิด OD ปิด บริษัทไฟแนนซ์ที่เราเป็นกู้หนี้ยืมสินที่เราซื้อรถดัมซื้อรถแมคโครที่เรากู้ ที่เราจัดไฟแนนซ์มาเนี่ยเขาก็ปิดพอปิดปั๊บตอนนี้คือปัญหาเกิดสภาพคล่องของธุรกิจหลายธุรกิจครับเจอมากเจอหนักมากเลยตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่ บอกให้เลยว่าคือนักธุรกิจสมัยนั้นอ่ะคือบอกว่าเป็นฝันร้ายของนักธุรกิจเลยนะครับเพราะหลังจากนั้นมาก็คือในส่วนที่ผมแล้วก็พี่ชายบอกว่าเรายังมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะนี่ ผมก็เลยวิ่งหาโอกาสไปเจอกับผู้คนโทษนะก็คือบางครั้งบางคราวผมก็คือจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในบ่อนแล้วก็ไปเจอนักธุรกิจไปเจอผู้ใหญ่หลายคนไปเจอกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลยก็มีโอกาสเขาบอกว่าถ้า คุณทำ นาฟาร์มกุ้งไม่ได้ไม่มีเงินต่อยอดไม่มีเงินต่อทุนทำบริษัทรับเหมาไม่ได้โครงการก็ล้มหมดคุณลองไปคุยกับโรงงานไทยปฏิเกิลดูสิก็คือเจ้าของเขาก็ ร่วม นักธุรกิจที่จะมาสัมปทานไม้ยางไม้พาเลทส่งนอกอยู่ผมก็เลยก็ไปคุยกับชื่อว่าจ่าแดงก็คือไปคุยแล้วก็คือก็บอกว่าเอาสิคุณก็มีรถ10 ล้อนี่คุณก็มีรถแมคโครนี่รถแทรกเตอร์นี่คุณก็ลองไปรับสัมปทานรับเหมาซื้อไม้ยางสิแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็ส่งมาอบที่โรงงานแล้วก็ส่งไปต่างประเทศ ก็ทำไปทำมาทำไปทำมาทุกท่านรู้ไหมว่า โอกาสนึกว่าจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนึกว่าจะได้เงินมาเพื่อที่จะมา ปิดหนี้ปิดสินแต่ปัญหาที่เกิดก็คือสมัยก่อนไม่เหมือนตอนนี้ไงเมื่อปี 2541อ่ะ ระบบอินเทอร์เน็ตไม่มี ระบบบัญชีใช้วิธีการเชื่อกัน บังเอิญก็คือคนที่สัมปทานคนที่รับผิดชอบบัญชีเขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เราก็ไม่รู้จะไปตามหนี้ที่ไหนเงินก็หมดต่ออีกนะครับ แต่ ในวิกฤตหลังนั้นมันยังไม่จบครับมันวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตที่ ประเทศไทยเริ่มที่จะไปกู้หนี้ยืมสินจาก IMF บ้างก็คือโอ้ยสภาพคล่องของธุรกิจเนี่ยไม่มีเลย นะครับไม่มีเลย ก็เลยจำเป็นแหละครับว่าต้องหาอาชีพแหละครับต้องนั่งทบทวนตัวเอง ก็เปลี่ยนอาชีพก็ดันหาต่อไปครับบังเอิญมีโอกาสได้ไปเจอผู้ใหญ่ก็เลยก็ได้เปิดเป็นสำนักงานประกันภัยที่เป็นตัวแทนก็ทำไปสักระยะหนึ่งก็เปิดเป็นบริษัทโบรกเกอร์เป็นของตัวเองนะครับเป็นบริษัทที่3ของจังหวัดสงขลาก็คือที่จำไม่ผิดนะตอนนั้นก็ทำไปทำมาทำไปทำมาก็เหมือนที่หลายคนบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินลักษณะก้อนโตแบบนี้แต่ไปขายพรบไปขายประกันที่มีกำไรฉบับละ20-30 บาท100 200เนี่ยมันเมื่อไหร่จะคุ้มล่ะมันก็ไปไม่ไหวครับ สุดท้ายคือความผันผวนของเศรษฐกิจมันเกิดในปี45นั่นแหละ ก็เลยโดนทุกอย่างที่เป็นหนี้เป็นสินกับธนาคารเขาก็เลยก็ต้องฟ้องมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น แล้วก็ได้ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นมาสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราได้โดนคำพิพากษาว่ารับชดเชยรับชำระ แต่เราทำไม่ได้กับ ช่วงหนึ่งก็คือเราหาเงินหาทองไม่ได้ เมื่อทำไม่ได้ก็ โดนฟ้องล้มละลายแล้วก็โดนกองบังคับคดีประกาศยึดทรัพย์ ชีวิตจบครับในขณะที่ วัย40 ปี30 กว่าปีนั่นแหละ แล้วก็ครอบครัวเริ่มโตลูกก็เริ่มที่จะเข้าโรงเรียนปัญหาเหล่านี้มันจะเจอ ทุกท่านรู้ไหมว่าคือปัญหาเหล่านี้คือถ้าใครไม่เจอ ไม่รู้กับตัวครับแต่วันนั้นคือสิ่งหนึ่งนะที่ผมเจอมาโดยแต่อาศัยว่าคือเราไม่ยอมสยบต่อวิกฤตที่เจอในอาชีพ ในชีวิต ก็เลยก็ค้นหาโอกาสเรื่อยๆครับ ค้นหาโอกาสเรื่อยๆก็เลยในวันปี46โดยประมาณก็มารู้จักกับบริษัท เจริญโอสถ ในวันนั้น ในขณะที่เจอเนี่ย ผมก็มีความคิดหนึ่ง เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่สอนกันมาเยอะแยะมากมายว่า และถามว่าคือในระยะเวลาตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นอายุ18ปีจนมาถึงอายุ40ทุกท่านรู้ไหม ผมนี่เป็นคนที่ขยันมากโคตรขยันเลย แต่ทำไมที่เจอวิกฤตมากกว่าโอกาส ความรู้ไม่มากก็จริงแต่ประสบการณ์ที่ได้พบปะกันมาเนี่ยเรียนรู้มานี่เยอะมากเลย ผู้ใหญ่หลายคนสอนว่าตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ เงินสี่ด้านนั้นสี่ประเภทแบบไหนไม่รู้เรื่องเพราะไม่เคยอ่าน แต่ผู้ใหญ่ก็สอนว่าการที่ทำงานหนักไม่ได้ช่วยให้เกิดความสำเร็จและความร่ำรวยได้เสมอไปเนาะ ถ้าตราบใดที่เรามองไม่เห็นช่องทางสว่างปลายอุโมงค์ สิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ผมคิดขึ้นมาว่า ระยะเวลา 20 กว่าปีนะทุกอาชีพที่ผมทำมานะ ผมเป็นมืออาชีพหมดเลยนะผมขยันทุ่มเท ทุกคนรู้ไหมช่วงที่ผมทำฟาร์มกุ้งกุลาดำอ่ะ ผมจะนอนอยู่ที่บ่อกุ้งมากกว่านอนที่บ้านขณะที่ผมมีลูกเล็กอยู่2 คน คนโตก็ประมาณ2 ขวบกว่าคนกลางก็เริ่มคลอดมาก็แบเบาะ ระยะเวลาตอนที่ผมมีลูกอ่ะมีคนถามผมว่าลูกตัวขนาดไหนแล้วผมจะบอกท่ายืนไม่ได้เพราะผมไม่เคยเห็นลูกท่ายืนเลย เพราะช่วงกลางวันผมไม่ได้อยู่ตอนที่ลูกยืน ผมต้องบอกแค่ว่าลูก ถ้านอนแล้วมันก็ยาวกว่าเบาะไปแล้ว มันเป็นแบบนี้ตลอด ใส่ให้เวลากับชีวิตกับธุรกิจที่มากเกินเลยขยันมากแต่เจอวิกฤตมากกว่าโอกาส นะครับพอหลังจากที่ผมเริ่มมาทบทวนได้ตั้งสติได้แต่ณวันนั้นก็คือมีหนี้มีสินเยอะแยะ หนี้ธนาคารก็เยอะหนี้นอกระบบก็เยอะ เลยผมคิดว่า อาชีพหลายอาชีพ บางอาชีพที่ผมยังไม่บอก บางอาชีพที่ผมได้เปิดเผย ก็ทำไปอ่ะ ผมนึกว่าผมเป็นเจ้าของแต่จริงๆไม่ใช่เราเป็นแค่คนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ทำอาชีพเหล่านั้นแต่เจ้าของอาชีพไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ผมไม่ใช่ครอบครัวผมเอ้าแล้วผมทำให้กับใครล่ะ นะครับฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับ พอหลังจากที่ผมเริ่มที่จะ มีโอกาสได้นั่งทบทวนแล้วก็เลือกอาชีพบังเอิญอาชีพ คนที่ทำอาชีพนี้ เท่ากับพระเอกขี่ม้าขาวเลยนะเดินเข้ามาเพื่อให้โอกาสให้ความคิด ไม่ได้คิดอะไรมากวันนั้นตอบตกลงทันทีเลยให้ทุกคนกด8อีกครั้งหนึ่งให้กับท่านประธาน บรรเจิดแก้วสมวงท่านเป็นคนที่ขยันในการพูดมาก จนทำให้เกิด ความทางสว่างและก็เห็น ช่องทางของความสำเร็จได้ในอนาคต ก็เลยก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ ตอบรับว่า ไม่ติดขัด เอาแต่ขอศึกษาเพราะไม่รู้เรื่องอาชีพลักษณะนี้เลย เมื่อก่อนใช้ทุนเองใช้แรงเอง ทำเองใช้เวลาเองทั้งหมด 100% ทุ่มเทมาทั้งหมดแต่มันเจอวิกฤต ครั้งนี้สิ่งหนึ่งแหละที่ฟังดูจากแผนการตลาดฟังดูจากโอกาสที่ผู้สำเร็จเขาทำมาฟังดูจากหลายๆคนที่เขาทำมาแล้วแต่ละคนแต่ละคนก็คือ เขาจะไม่ต้องทำสิ่งที่เราทำอาชีพอื่นและเป็นเรื่องใหญ่ของอาชีพอื่นๆก็คือเรื่องของการลงทุน ธุรกิจรับเหมาว่าผมบอกให้เลยว่าคือการลงทุนนี่เยอะมากเลย ค่าใช้จ่ายแต่ละวันก็ต้องเยอะเหมือนกัน ทุกคนรู้ไหมแมคโครตัวหนึ่งอะราคา 2-3 ล้านอะ เราไม่ได้มีเงินสดซื้อเราต้องผ่อนแต่ต้องผ่อนตัวประมาณแสนกว่าบาทนะต่อตัวถ้ามี2ตัวต้องผ่อนกันเดือนละ300,000อ่ะ และค่าน้ำมันอีกค่าคนงานอีกค่าแรงของคนงานอีกโอ้โหบอกเลยเป็นอาชีพที่ต้องใช้คนเยอะมากที่สุด ผมก็เลยพอฟังเรื่องราวของ ธุรกิจเจริญสดในวันนั้น ผมก็นึกถึงอาชีพหลายอาชีพในที่ผมรู้จัก ผมสงสัยอยู่ว่าโรงงานโชติวัฒน์ตอนนั้นโรงงานห้องเย็นโชติวัฒน์ มันโด่งดังมาก เป็นโรงงานที่ใหญ่ มีพนักงานเป็น 4-5 พันคนผมเคยนั่งคุยกับผู้จัดการของโรงงานโชติวัฒน์หาดใหญ่ เขาบอกว่า โรงงานเขามีคนงานเข้ามาเป็นกะ กะหนึ่งไม่ต่ำเนี่ย 2,000 คน เขาบอกว่าแล้วถามว่าแล้วเจ้าของโรงงานล่ะอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าเจ้าของโรงงานแม้แต่ผู้จัดการก็ไม่เคยเจอหน้าเลย ผู้จัดการก็ไม่เคยเจอหน้าเลยนะ แต่เขามีการบริหารจัดการเป็นระบบนี่คือหนึ่งแหละคือเรื่องระบบมันจะมีอยู่ใน 4Y เหมือนกัน เขาทำตามระบบเขามีพนักงานที่เข้ามาทำเอาง่ายๆเลยนะคือถ้าใช้การคำนวณดู คนงานเขา 2,000 คนต่อกะนะแล้ววันหนึ่ง4กะ วันนั้นก็เปิด24ชั่วโมงเลย วันหนึ่ง4กะ กะละ 2,000 2,000 2,000 แล้วก็ในแต่ละกะนะก็ต้องจ้าง คนค่าแรงแต่ละวันนะแต่ละกะนะวันละ300บาท เขาบอกว่าเขาขอให้คนงานทำงานให้มามีมูลค่าสัก500บาทต่อวันก็พอแล้ว ต่อวันแล้วก็พอ เขาให้ค่าแรงคนงานแค่300บาทเขายังเหลืออีก200บาท ใน200บาทมาคูณ 2,000 แล้วต่อกะเขาได้เท่าไหร่และมาคูณ4โอ้โหบอกวันหนึ่งก็หลายแสนที่เขาได้นะ บวกลบคูณหารแล้วเจ้าของโรงงานได้เนื้อเลยคือวันละแสน วันละ7-8 หมื่นแล้วถามว่าแบบนี้ รวยไหม ผมก็เลยคิดว่าโอ้ มันมีระบบแบบนี้เหรอ แต่ไอ้ที่เราทำทั้งหมดอ่ะเราใช้แรงของเราทั้งหมดเลยใช้ทุนของเราทั้งหมดเลย แต่วันนี้คือคนที่ร่ำรวยได้ที่ยั่งยืนได้ เขาต้องใช้แรงงานกับความคิดของคนอื่นมาร่วมเพื่อมาผนึกกำลังให้เป็นเครือข่าย ก็เลยผมฟังเรื่องราวของ JC แล้วมันคล้ายคลึงกันนี่นะครับเลยตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ ผมทำ JC 100% เลยมาตลอด ตั้งแต่ปี 2546 ปลายปีมา 47 ผมทำไม่เคยหยุดเลย บัดนี้ยังไม่หยุดวินาทีนี้ก็ยังไม่หยุดอยู่อีก เหตุและผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรู้ว่าก็คือเราไปเป็นเจ้าของโรงงานไม่ได้เราไม่มีทุนเป็น 4-5 พันล้าน แต่เราสามารถจะมีได้ 2-3 เดือน1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านปีเป็น10 ล้านได้ จากการที่เราไม่มีทุน เราอาศัยก็คือพฤติกรรมในการบริโภคของคนอื่นเราอาศัยก็เรียกคือระบบพหุคูณ ระบบทวีคูณต่างๆที่เราเข้าใจและมองออกนะครับ เลยวันนี้ผมก็ตัดสินใจนะครับ ทุกท่านรู้ไหมว่าก็คือวันนั้นเราไม่รู้ละเราอยู่ในจุดไหนของซีกไหนของอาชีพ แต่วันนี้เรารู้แล้วว่า ซีกที่มีความมั่นคงสูงต้นทุนมันน้อยหรอก แต่ไอ้ซีกที่ต้นความมั่นคงต่ำอ่ะเราใช้ต้นทุนใช้งบประมาณที่สูงมาก เจ้าของธุรกิจเราเป็นได้ไม่มากหรอกครับเพราะเราไม่มีทุนพอแต่ถ้าเป็นเจ้าของระบบแน่นอนแหละครับ เราเป็นนักลงทุนไม่ได้แต่เป็นเจ้าของระบบได้เพราะทุนทีมมันมี อยู่แล้วใน ธุรกิจจอยแอนคอยนะครับ ทุกท่านครับ แรงบันดาลใจและการตัดสินใจของผมที่เข้าสู่ JNC ในวันนั้น ผมเริ่มทบทวน20 กว่าปีของผมในอาชีพ ที่ผมทำมา ผมสร้างความสำเร็จและผมมุ่งเน้นที่จะสร้างมันตลอดแต่มันจะเป็นแบบนี้ตามรูปเลย ผมศึกษาเล่าเรียนมาไม่มากก็จริงแต่ในอาชีพนั้นน่ะ ผมจะเรียนรู้เร็วที่สุดผมต้องเป็นมันให้ได้ ผมไม่เคยขับรถแมคโครแต่เมื่อไป ทำงานกับมันผมต้องขับรถแมคโครได้ผมไม่เคยขับรถ10 ล้อไม่เคยขับรถดำแต่ถ้าเมื่อไปอยู่ตรงนั้นผมต้องขับมันให้ได้ และผมต้องทำงานอย่างหนัก เพราะพออายุวัย29ของผมเนี่ย28 29ของผมเนี่ยผมต้องมีครอบครัวแล้ว และผมต้องสร้างครอบครัว และเมื่อสร้างครอบครัวแล้วต้องมีสร้างเพราะครอบครัวมันก็ต้องยิ่งสร้างยิ่งโต
มาเลย
และผมต้องสร้างผลงานคือธุรกิจผมเพื่อความสำเร็จ แต่ทุกคนรู้ไหมว่า ไอ้ความสำเร็จตรงนั้นแหละมันผมไม่ได้เป็นเจ้าของมันอีกอ่ะผมไม่ได้เป็นเจ้าของมันเลยนะ เพราะความไม่แน่นอนมันเกิด บนความก็เรียกบนเศรษฐกิจที่มันทำให้เกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ก็เหมือนช่วงปี 40 ทุกคนรู้ไหม ในวันนั้นเป็นความเหมือนฝันร้ายของนักธุรกิจชาวโลกเลยนะ ในช่วง ประมาณก็คือรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เงินบาทมันลอยตัวเอาคิดดูอ่ะ ปัจจุบันเมื่อสมัยนั้นน่ะเงินดอลลาร์หนึ่ง25 บาทกว่าๆช่วงแค่ข้ามคืนเองอ่ะเงินดอลลาร์มันขึ้นมา55 บาท58 บาท นักธุรกิจเมืองไทยธนาคารห้างร้านต่างๆธุรกิจเอกชนต่างๆแล้วมันจะอยู่ได้เหรอ มันเป็นโอกาสของชาวต่างชาติหมดและมันเป็นโอกาสของผู้ที่ถือหุ้นผู้ที่เล่นหุ้นผู้ที่เล่นเงินตราต่างอาสารต่างๆเนี่ย เลยทำให้ธนาคารไปไม่รอด6ธนาคาร อีกมี1ธนาคารที่จำได้ติดตาเลยธนาคารกรุงเทพพาณิชยการล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับและเรามาเจออะไรล่ะ ความไม่แน่นอนแล้วความชราเราก็เกิด อายุของคนแต่ละคนทุกท่านรู้ไหมว่า มันจะมี10 ปีสักกี่ครั้งล่ะมันก็ชราภาพ ภาระที่เหลือล่ะเป็นแบบไหนความสูญเสียเป็นแบบไหนนี่แหละครับก็คือแรงบันดาลใจที่ผมเจอวันนั้นว่าเอาล่ะผมต้องอาทำอาชีพที่ผมไม่ถนัดให้ได้ อย่างน้อยๆอ่ะความประมาทผมในอดีตอ่ะมันจะไม่มาหลอกหลอนผมอีกต่อไปและผมก็คิดต่อไปครับ แรงบันดาลใจผมคนเหล่านี้แหละครับ ที่ผมพูดถึง สมัยที่ เขายังเล็กอยู่ก็ไม่เท่าไหร่แต่พอเขาเริ่มโตเขาต้องมีการศึกษาก็ต้องมีเงิน สมัยที่ผมเจอล้มละลายอ่ะรู้ไหมก็คือ ช่องทางของการที่จะให้เด็กเล็กๆคนเหล่านี้มีโอกาสได้เรียน มีการศึกษาที่สูงเนี่ยมันมืดหมดอ่ะ มันมืดหมดแหละท่าน นะครับดกเราจะทำธุรกิจจะโตหรือไม่โตแต่ลูกเราโตแน่นอน การศึกษาเขาสูงแน่นอน การเป็นอยู่ของเขาก็ต้องจำเป็นเราจะบอกเขาไม่ได้ว่าเราไม่มีตังค์นะลูก เราต้องให้เขามีความสุขให้เขามีการศึกษา ก็เลยผมก็มีแผนงานและก็แผนชีวิต เพราะเขาบอกว่าคือแผนและเป้าหมายชีวิตอ่ะมันสำคัญแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าก็คือ เราทำเพื่ออะไรวันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนมีอะไรที่เราต้องมาแก้ปัญหาต้องมาปรับตัวเองต้องมาหาโอกาสที่จะทำให้มากกว่าที่มีอยู่ นะครับผมทำเพื่ออะไรแน่นอนแหละครับ ผมต้องการสิ่งนี้ครับ แรงบันดาลใจผมและการตัดสินใจวันนั้นการทำเจนซีผมต้องการครับหนึ่งการเรียนรู้ผมต้องเรียนรู้อยู่แล้วผมไม่ยื้อหยุดแต่การเรียนรู้ถาม upline ท่านเป็นมาเจิดเราเรียนรู้กันตลอดเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตลอด ผมลงมือทำเขาทำมาตั้งแต่ต้น ขับรถมาเป็น ล้านล้านกิโลไปมาทั่วประเทศ เราสร้างองค์กรเราพัฒนาองค์กรเพื่อความสำเร็จทั้งเราและองค์กร เราทำมันก็ต้องเป็นของเราวันยังค่ำที่ท่านบรรลุเจิดบอกว่าอาชีพนี้เขารักมากเขาต้องทำเป็นของเราของลูกหลานเรา และเป็นมรดกให้ลูกหลานให้ได้นะครับ และสิ่งนี้แหละครับผมก็เลยหลับตาดูผมอยากจะให้ทุกคนที่มองเห็นนะครับดังนั้นคือทุกคนคือลองหลับตาดูตามภาพ แล้วก็ท่านลองดูว่าคือท่าน มองซ้ายหรือมองขวา ว่าท่านมองเห็นอะไร อยากเที่ยวที่ไหนก็ไปได้ไปตามฝันไหม หรือท่านเห็นตัวเองเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือ ท่านอยากเป็นเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไหม หรือท่านมองเห็นว่า ตีนกาเริ่มมากขึ้นความแก่ชราเริ่มเพิ่มขึ้น หงอกท่านเริ่มมากขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ว่าเพื่อนสุริยานะ <laughs> นะครับ หรือท่านหลับตาและมองว่าท่านต้องมีบ้านที่สวยๆเพื่อรองรับลูกเราที่จะกำลังเจริญเติบโต รองรับหลานที่กำลังจะคลอดในอีกไม่กี่วันนี้ กับครอบครัวเราที่อบอุ่นหรือเรามองเห็นอะไรไม่มองเห็นอะไรเลยเพราะสมองเราว่างเปล่าไม่อยากจะเดินหน้าต่อไม่อยากจะคิดทำอะไรต้องรัดเข็มขัดตัวเอง ต้องอะไรเขาเรียกว่า ต้องเศรษฐกิจพอเพียง ท่านประธานพูดอยู่เสมอว่าเราพอเพียงได้เราต้องเพียงพอก่อนแต่วันนี้เราเพียงพอหรือยังล่ะ เป้าหมายชีวิตเราคืออะไรตรงนี้ผมก็คือคิดไม่แตกต่างหลายหลายคนเราก็ต้องสร้างอายุมากเท่าไหร่ เราก็ต้องมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น เพราะคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตคือคนที่ต้องทำงานให้กับคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเท่านั้น จะให้จำไว้เลยว่าคือเราต้องมีเป้าหมายเป็นของตัวเองให้ได้นะครับ สิ่งที่ความต้องการและใฝ่ฝันของเรานะครับ เราจะทำงานแบบ active ตลอดไปเหรอทำสบายครับ ก็เหมือนกับที่บางคนที่เขา เรียนมาสูงๆ แล้วก็ไปสมัครงานดีๆแล้วก็ทำมาเป็นเจ้าคนนายคน ก็นั่งบริหารตัวเองจัดการตัวเองตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆจนถึงใหญ่มันสบายครับยิ่งโตยิ่งสบาย นะครับ ก็เหมือนกับที่ภาพข้างบนนั่นแหละ แต่มันไม่มีอะไรท้าทายแต่ถ้าอยากจะมีความมั่นคงที่มี passive income อ่ะ มันเหนื่อยหน่อยช่วงต้นๆ ขึ้นเขาลงห้วยบ้าง นะครับเพราะอะไรครับ เพราะลงทุนแค่ 7,000 เพื่อจะได้เดือนละ 450,000 นะ โอ้โหบอกเลยว่าถ้า active อ่ะ บางคนก็บอกว่า ทำงานทั้งเดือนมีสำคัญแค่วันเดียวคือวันที่30เงินเดือนออกแค่นั้นแหละแต่วัน1ถึง29อ่ะ ไม่ใช่เป็นวันของเราเลยนะครับแต่วันนี้ถ้าเรา passive income อ่ะคือตรงนี้แหละคือความต้องการ มันเป็นเครื่องผ่อนแรงนะครับ ลูกหลานเราล่ะ รอโอกาสจากเราไหม ฉะนั้นวันนี้คือเราอยากให้ลูกหลานเราเป็นแบบไหนยังไงบ้าง ถ้าคุณอยู่ ถ้าคุณไม่อยู่ล่ะใครจะดูแลคนเหล่านั้นเพราะคนข้างหลังของเราอ่ะมันสำคัญที่สุดนะครับ มันสำคัญที่สุดฉะนั้นวันนี้คือขณะที่เรายังมีแรงอยู่อย่าหยุดในการคิดอย่าหยุดในการเรียนรู้และอย่าหยุดในการทำธุรกิจนะครับความสำเร็จยั่งยืนคือการส่งมอบความสำเร็จสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าคือเราต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อจะส่งความสำเร็จให้คนอื่นแต่ตัวเองก็คือ ล้มเหลวไม่เป็นท่านี้ไม่ได้นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดครับผมก็คือได้ส่งความสำเร็จในช่วงหนึ่งละ ผมก็ขึ้นตำแหน่ง President Twin Network ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทในวันนั้น เมื่องานครบรอบที่ปีที่17จำไม่ผิดนะ ลูกผม2คนก็ขึ้นตำแหน่ง manager เหมือนกัน นะครับและที่สำคัญที่สุดอ่ะ ไอ้ที่แรกๆที่ผมเคยบอกแต่ว่าผมยังมองไม่เห็นโอกาสว่าผมจะมีเงินในการส่งเสียลูกผมเรียนสูงๆได้ แต่วันนี้สิ่งหนึ่งแหละที่ผมตัดสินใจมาอยู่ที่จอยคอย ลูกผม3คนสำเร็จหมด คนเล็กคนกลางจบปริญญาตรี คนโตก็จบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่ไปเรียนกับท่านประธานนะครับนั่นคือความใฝ่ฝันในใฝ่ฝันแรกเป้าหมายแรกแปลนชีวิตแรกก็สำเร็จแล้วทีนี้ หลังจากนั้นความสำเร็จต่อไปล่ะ เรื่องราวต่อไปล่ะนะครับก็อยู่ที่เราแหละครับนะครับฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับลอง ให้ทุกท่านคือลองมองดูแล้วก็อ่านดูว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตที่เหลืออยู่นี้บ้าง นี่แหละครับหลังจากนี้ไปผมต้องการแบบนี้ผมต้องการอาชีพที่มั่นคงเพราะผมไม่ได้ต้องการเพื่อผมต้องการเพื่อองค์กร วันนี้ผมก็โทรไม่ใช่โทรทีมงานเฉพาะเมืองไทยนะผมโทรไปถึงต่างประเทศคุยเพื่ออะไรเพื่อมาสร้างความยั่งยืนกันให้ได้ เพราะถ้า อาชีพที่มั่นคงรายได้เราต้องยั่งยืนนะครับมีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง เพราะหลายๆคนก็มีลูกมีหลานขึ้นมานะครับมี upline ผมอ่ะท่านเป็นมันเจิดอ่ะแป๊บเดียวมีลูก2คนก็จริงแต่มีหลานเป็น3เป็น4แล้วโอ้โหบอกเลยว่าคือมัน มีโอกาสที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยโตวันโตคืนเลยแต่ทีนี้คือความสำเร็จเราล่ะเราจะโตวันโตคืนไหม เราจะมีเวลาครอบครัวไหมเพื่อครอบครัวที่สมบูรณ์เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีไหมเพื่อดูแลครอบครัวไปตลอดไป หรือจะให้ครอบครัวให้ลูกหลานเราดูแลเรานะครับการยอมรับจากสังคมต้องการไหมเพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ วันนี้ต้องเรียนมันนะครับ อยู่กับมันให้ได้ในอาชีพที่เราทำ ค่อยๆฝึกฝน แล้วก็คุ้นชินกับธุรกิจนี้ให้ได้ อันนี้คือภาษาแบบภาษาพูดนะ แล้วก็ถนัดกับธุรกิจนี้ให้ได้ชำนาญกับธุรกิจให้ได้และความสำเร็จจากธุรกิจนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับขอให้ทุกคนโชคดีพบกันใหม่สเต็ปต่อไปครับสวัสดีครับ